สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูมะละกอผัดไข่ครับ เมนูเคลียร์ตู้เย็นของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูมะละกอผัดไข่เลยครับ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นมะละกอนะครับ ผมก็นำไปสับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมก็ตำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีไข่ไก่ วันนี้ใช้อยู่ที่สองฟองครับ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆก็ใส่เป็นกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับมะละกอเยอะมากๆครับ ทำทานไม่ทันเลยนะฮะ มีคนเอามาให้บ้างคนนั้นคนนี้นะครับ ก็เลยเต็มตู้เย็นไปหมดเลยครับ ก็ต้องหาเมนูนะครับมาเคลียร์ตู้เย็นกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเมนู แกงส้มมะละกอไปแล้วนะครับ อันนั้นก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็เลยมาทำเป็นเมนูมะละกอแกงส้มนะครับ แล้วก็เมนูนี้นะฮะก็นำมาทำเป็นเมนูผัดมะละกอผัดไข่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ พอกระเทียมของเราเหลืองดีแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นมะละกอที่เราสับไว้นะฮะใส่ลงไปได้เลยมะละกอสับยังไงนะครับ ก็จะเป็นสับเหมือนเราทานส้มตำเลยนะครับ เพื่อนๆสับเหมือนกันเลยนะนะครับ ผัดคลุกเข้าไปกับน้ำมันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เป็นน้ำลงไปกันครับ ผัดให้มันคลุกเคล้าเข้ากับน้ำมันดีก่อนนะฮะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับ ผมก็ใช้อยู่ที่ประมาณสามทัพพีนะครับ อันนี้ผมก็ลองเช็คดูก่อนเนาะนะครับ ว่ามันพอดีไหมนะครับ ถ้าเกิด น้อยไปนะครับ ใส่ลงไปนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันก็จะลดลงไปอีกครับ จากนั้นนะครับ เราก็เตรียมฝาหม้อนะครับ มาปิดไว้นะครับ เพื่อที่จะอบให้มะละกอของเราเนี่ยสุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ระยะเวลาก็ใช้ประมาณ สองนาทีถึงสามนาทีก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะมากลับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ครับ ก็ สองถึงสาม นาทีเหมือนกันครับ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดูอีกทีนึงนะครับ ก็ลองกลับดูนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่นิ่มนะครับ ก็ ผัดต่อไปอีกสักหนึ่งรอบครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดน้ำมันแห้งไปนะครับ ก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกครับ นี่เลยนะ จากนั้นก็อบต่อด้วยฝาหม้อครับ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีเหมือนกันครับ รอบที่สามเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เส้นไม่ได้นิ่มจนเละจนเกินไปนะครับ เอาแค่มันพออ่อนนุ่มลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตอกไข่ใส่ลงไปกันครับ เติมน้ำมันสักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลย ใช้อยู่ที่สองฟองครับ จากนั้นก็เตรียมตะหลิวมานะครับ ก็ตีไข่ให้แตกครับ นะขยี้ไข่ให้แบบเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงผสมกันแบบนี้เลยนะครับ พอตีไข่ให้พอมันมีสีแดงสีขาวสวยดีแล้วนะครับจากนั้น ก็นำมะละกอนะครับกลบลงไปครับ ระดับไฟณขั้นตอนนี้นะครับก็ใช้เป็นระดับไฟอ่อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็รอให้ไข่เนี่ยสุกดีเลยครับเพื่อที่จะทำให้ไข่เนี่ยมันมีก้อนที่สวยครับเพื่อนๆอ่ามันไม่มันก็จะไม่ละเอียดไปกับ มะละกอนะครับอันนี้ก็จะมีความเป็นก้อนๆนะครับสีสันสวยน่ารับประทานนะฮะ ระดับไฟที่เราใช้ไฟอ่อนอยู่เนี่ยขั้นตอนนี้เราก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะครับใส่เป็นซอสหอยลงไป ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงนะครับสามารถใส่ได้เลยนะนะครับจากนั้นนะครับแล้วก็ พลิกกลับขึ้นมานะครับก็จะเป็นไข่ที่มันจะเป็นก้อนสวยแบบนี้เลยนะครับเวลาผัดไปเนี่ยก็จะมีสีสันสวยน่ารับประทานนะครับนี่เลยผัดไปจนทุกอย่างเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัวนะครับ นี่เลยผัดคลุกเคล้าเข้ากันสักแป๊บหนึ่งครับ ให้รสชาติมันเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัว นะฮะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูมะละกอผัดไข่ง่ายๆบ้านๆนะครับ บ้านใครมีน้ำพริกนะครับก็สามารถทานคู่กับเมนูนี้ได้เลยนะครับน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกต่างๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ